สวัสดีครับสถานการณ์สงครามยูเครนก็เข้าสู่ฤดูหนาวสมใจรัสเซียแล้วมีนักวิเคราะห์ทางการทหารหลายคนคาดการณ์ว่าสมรภูมิทางภาคตะวันออกของยูเครนเนี่ยรัสเซียจะได้เปรียบยูเครนเพราะว่าภูมิประเทศนี้เป็นทุ่งกว้างรัสเซียถนัดยิ่งนักส่วนการแพ้ของรัสเซียที่กรุงเคียฟก็เนื่องมาจากรัสเซียเนี่ยไม่ถนัดในการรบในที่แคบๆเพราะว่าถูกยูเครนนี่ซุ่มโจมตีคราวนี้มาที่กว้างๆรัสเซียชนะแน่รัสเซียนี่ทุ่มกำลังมาทางภาคตะวันออกของยูเครนแล้วก็ยึดเมืองลูฮันสก์ได้อย่างรวดเร็วหลายคนอาจจะมองว่ารัสเซียนี่แข็งแกร่งแต่ว่าพื้นที่ตรงนั้นนะครับไม่ได้มีกองกำลังของยูเครนนี่มากนักมันก็เลยง่ายต่อรัสเซียเพราะว่ากำลังของยูเครนส่วนใหญ่จะมาอยู่ที่แนวปะทะในเมืองโดเนตสก์ทางตอนเหนือรัสเซียก็พยายามเข้ายึดเหมือนกันแต่ว่าทำไม่ได้มีหนำซ้ำเนี่ยถูกยูเครนตีโต้รัสเซียต้องล่าถอยสมมติฐานที่ว่ารัสเซียจะได้เปรียบในที่โล่งเพราะว่าประเมินจากปืนใหญ่รถถังของรัสเซียที่มีมากกว่ายูเครนนะครับและยูเครนจะเข้ามาใช้ขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้ยากขึ้น แต่ว่าคนวิเคราะห์ลืมไปว่ายูเครนเนี่ยก็มีปืนใหญ่แล้วก็จรวดแต่ลำกล้องนี่เหมือนกันและยูเครนก็มีกระสุนที่ทันสมัยแล้วก็แม่นยำกว่าและทั้งคู่ก็ยิงตอบโต้กันอย่างหนักถ้าเราสังเกตนะครับตามท้องทุ่งนี่ก็จะเต็มไปด้วยหลุมระเบิดเรียกว่าพรุนก็ว่าได้แต่ว่าแรงเสียดทานเนี่ยยูเครนมีมากกว่าทำให้รัสเซียรุกคืบไม่ได้แต่ว่ายูเครนก็รุกคืบได้ช้าเหมือนกันเพราะว่ากำลังพลน้อยกว่านั่นแหละครับสิ่งที่ยูเครนต้องการคือการส่งกำลังทหารราบเข้ายึดพื้นที่หลังจากที่ยิงถล่มนี้ไปแล้วที่ผ่านมายูเครนทำได้ช้าในการส่งกำลังเข้าพื้นที่ทำให้รัสเซียนี่ส่งกำลังมาหนุนได้สิ่งที่ยูเครนต้องการคือยานเกราะรถถังเราจะเห็นว่าตะวันตกเนี่ยเริ่มส่งยานเกราะให้กับยูเครนนี่มากขึ้นตามสถานการณ์สหรัฐอเมริกาอังกฤษช่วยยูเครนนี่เยอะอยู่แล้วมีอยู่2คนที่ถูกจับตามองคือฝรั่งเศสกับเยอรมันซึ่งเยอรมันถูกมองว่าเป็นต้นเหตุของสงครามยูเครนในครั้งนี้เนื่องจากคัดค้านยูเครนเข้าเป็นสมาชิกของ NATO ต้องรับผิดชอบนะครับ ส่วนฝรั่งเศสนะครับนอกจากเป็นมหาอำนาจแล้วเนี่ยหลายคนยังไม่รู้ว่าฝรั่งเศสมีสัญญาดูแลยูเครนอยู่แต่ว่าฝรั่งเศสช่วยยูเครนดูน้อยไปหน่อยอันนี้แอดมินอธิบายเพิ่มเติมนะครับในคราวที่ปลดหัวรบนิวเคลียร์จากยูเครนเบลารุสและก็คาซัคสถานมีสหรัฐอเมริกาอังกฤษรัสเซียสัญญาจะคุ้มครองความปลอดภัยมันก็คือสัญญาบูดาเปสต์นะครับจะเห็นว่าไม่มีฝรั่งเศสแต่ว่าฝรั่งเศสกับจีนเนี่ยมาทำสัญญาทีหลังอีกหนึ่งฉบับในการดูแลคุ้มครองประเทศที่ปลดหัวรบนิวเคลียร์เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสงครามยูเครนเนี่ยมันผูกพันถึงฝรั่งเศสกับจีนด้วย จีนไม่แน่ชัดว่าช่วยอะไรยูเครนบ้าง เพราะว่าอยากวางตัวเป็นกลาง ส่วนฝรั่งเศสตอนแรกไม่ช่วย เพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยสนิทกับรัสเซียนะครับ เทคโนโลยีส่วนมากของรัสเซียได้มาจากฝรั่งเศส เราต้องรู้พื้นฐานตรงนี้ด้วย ถามว่าทำไมฝรั่งเศสเนี่ยถึงต้องไปหารัสเซีย ก็เพื่อมาคานอำนาจกับอังกฤษ จริงๆ อังกฤษกับฝรั่งเศสนี่ไม่ลงรอยกันนะครับ และอังกฤษสนิทกับสหรัฐอเมริกาในช่วงหลัง ฝรั่งเศสต้องมีทางของฝรั่งเศส สงครามยูเครนทำให้ฝรั่งเศสนี่หนักใจไม่น้อย แต่ว่าฝรั่งเศสก็ช่วยยูเครนนี่ไปแล้วนะครับ 470 ล้านยูโร ก็ประมาณ 16,920 ล้านบาท เป็นประเทศที่ช่วยเหลือยูเครนเป็นอันดับ 5 มันไม่สมควรเป็นแบบนี้นะครับ แน่นอนว่าฝรั่งเศสโดนกดดัน คราวที่แล้วฝรั่งเศสส่งปืนใหญ่ซีซ่ามาปุ๊บเนี่ย โดนรัสเซียทำลายปั๊บ หลายคนยังสงสัยในเรื่องนี้อยู่นะครับ ล่าสุดจากความต้องการรถหุ้มเกราะของยูเครน ฝรั่งเศสพร้อมส่งรถถังเบา AMX-10RC ให้กับยูเครน ซึ่งฝรั่งเศสมีแผนปลด ฝรั่งเศสมีทั้งหมด 245 คันนะครับ AMX-10RC เนี่ยเป็นรถถังที่จะสู้กับรัสเซียได้ในความเป็นจริง มันสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะได้ มีระยะยิง 2,200 เมตร ในกองทัพฝรั่งเศสนะครับ ใช้ AMX เนี่ยเป็นรถลาดตระเวน มีปืน 105 มิลลิเมตร มีเจ้าหน้าที่ 3 คน มีความเร็ว 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ AMX มีล้อยาง 6x6 หมายถึงขับเคลื่อน 6 ล้อ มีน้ำหนักเบากว่ารถถังหลักนี่แน่ๆ นั่นทำให้เคลื่อนที่ได้ดี เพราะว่าแม้ว่าจะเป็นฤดูหนาว แต่ก็ไม่ได้เป็นน้ำแข็งทั้งหมดในตอนนี้นะครับ มันก็ยังมีโคลนมีแหล่งน้ำ ซึ่งก็เป็นอุปสรรคต่อรถถังหลักที่มีน้ำหนักเยอะ มันก็น่าสนใจว่ารัสเซียนะครับ ส่ง T-90M มาทางภาคตะวันออกของยูเครนเนี่ยราว 200 กว่าคัน แต่ว่าทำไมถึงส่ง AMX-10RC ให้กับยูเครนแน่นอนว่าได้เจอกันแน่ๆ ระหว่าง T-90M กับ AMX อาจจะเป็นเพราะว่ามีการประเมินแล้ว รถถังหนักๆ อย่าง T-90M เนี่ยมาติดหล่มแน่ๆ ถ้าจะส่งรถถังตีนตะขาบให้กับยูเครนไม่ว่าจะเป็นเลปเพิร์ด T-72 หรือว่า T-64 มันก็คงจะติดหล่มนี้เหมือนกัน ส่งรถถังเบา AMX-10RC ขับเคลื่อน 6 ล้อ มันจะคล่องตัวกว่า บุกตะลุยได้ดีกว่า อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ เอามาแก้ทางกัน และก็ไม่อยากจะคิดถ้า T-90M เนี่ยโดน AMX ตัวเล็กนี่เล่นงาน รัสเซียจะเอาหน้าไปไว้ไหนนะครับ มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกัน และในรบทางภาคตะวันออกของยูเครนเนี่ยเป็นจุดกำหนดทิศทางของสงครามยูเครนในครั้งนี้ เราก็ต้องติดตามต่อไปว่าเสนาธิการฝ่ายไหนจะหัวใสกว่ากันนะครับ